สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 19 นะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนะฮะ ก็คือ นี่ก็ล่วงเลยมาแล้วนะครับ จะปลายเดือนแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะ มีแสงแดดแต่เช้าเลยนะฮะ แต่ก็เหมือนเมื่อวานเลยนะฮะ ก็คือมีแสงแดดมาตอนเช้า ตอนเที่ยงมาแล้วก็ตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็คือเป็นธรรมชาติของหน้าฝนนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของเขานะฮะ วันนี้นะก็พาเดินเข้ามาในสวนนะฮะทุกคน มาดูแบบอะไรในสวนนะว่าแบบมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเปลี่ยนแปลงในสวนบ้างนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนการทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันแบบเข้ารูปเข้ารอยนะครับ เลม่อนที่มีเยอะๆนะฮะ ตอนนี้ก็แบบเตรียมเอาไปปลูกที่อีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยทุกคนดู อันนี้เขากำลังงอกแล้วนะฮะ หลังจากที่ตัดใบออกนะครับ ยอดอ่อนนะฮะ เขากำลังงอกนะฮะ เลม่อน เขากำลังงอกแบบ ยอดอ่อนๆอยู่เลยนะฮะ เลยนะครับ อ๋อ มีคนถามไอ้นี่มาผมนึกออกแล้ว นี่คือสนเลื้อยแคระนะฮะ ที่อยู่หน้าบ้านน่ะ เป็นสนเลื้อยธรรมดานะฮะ เป็นสนเลื้อยธรรมดา แต่ตัวนี้ก็คือเป็นสนเลื้อยแคระนะฮะ ต้นเล็กๆก็จิ้วลิ้วนะฮะ สนเลื้อยแคระนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นสนเลม่อนนะครับ เป็นสนเลม่อน เขาก็มีหลายพงหลายพันธุ์นะ สนนะฮะ พวกนี้ก็คือเป็นสนเลม่อนนะครับ แต่ต้นนี้แบบมันจะร่วงเหลือแต่นี่แหละกำลังงอกนะฮะ เมื่อเช้าก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะ พอเที่ยงมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา แป๊บเดียวแค่นั้นนะทุกคน แป๊บเดียวแค่นั้นน่ะ เห็นผลเลยนะครับ ตกไม่ลืมหูลืมตาเลยทีนี้ แต่แม่น้ำปิงลดนะทุกคน แต่แม่น้ำปิงลด เนี่ยพวกนี้ก็เตรียมเอาไปลง นี่น้อง 30 นะครับ นี่น้อง 30 แต่ตอนนี้เหลือ 29 แล้ว หล่นไปแล้วลูกหนึ่งนะฮะ ค่ำๆ เดี๋ยวเขาหนูโดนไล่กัดนะ จะบอกให้หนูมาเนี่ย หนูโดนไล่กัดนะคำคำ ทั้งแฮปปี้ทั้งบุญมีทั้งลาเต้นะอยู่เนี่ย เขาเดินตามมานะ ผมเดินเข้ามาในสวนเขาเลยเดินตามมา แต่ในสวนก็มีแมวเจ้าถิ่นอยู่ นี่เลม่อน ทุกคนดูกิ่งตอน เอ้ยไม่ใช่กิ่งตอนสิ โน้มกิ่งเนี่ยสวยเลยนะ เพราะว่าเขาโดนดินไง สังเกตว่าใบจะต่างกันเลยกับพวกเนี้ย ใบใหม่อ่ะ โน้มกิ่งนี้สวยมากเลย คือเขาได้แบบสารอาหารโดยตรงไง ไม่ต้องพึ่งจากทางแม่โดยตรงนะฮะ เขาก็เลย ใบสวยนะฮะ เป็นโน้มกิ่งที่ตรงแล้วก็สวยนะครับ เลม่อนญี่ปุ่นนะฮะ ด้านนี้ สภาพบรรยากาศวันนี้แบบก็น่าเดินนะฮะ น่าเดินทุกคน นี่คือต้นซิลเวอร์นะ ต้นซิลเวอร์เนี่ยเขาจะแบบ ใบเขาจะออกแบบ เขียวอมเทาอะไรอย่างเงี้ย ออกสีเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ออกสีเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้นซิลเวอร์เนี่ยคือเขาจะเหมาะกับสวนที่มีสไตล์เป็นยุโรปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พูดง่ายๆคือสวนฝรั่งอ่ะ ต้นซิลเวอร์ครับ ส่วนตรงนี้ ไอ้แผ่นเหล็กตรงนี้ก็คือพี่สาวจะเอาไปทำตรงโน้นนะเพื่อที่ว่าแบบ เขาจะเตรียม จัดอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยนะดูความดกของเขานะฮะ ดูความดกของเขากินไม่ทันนะแบ่งแล้วแบ่งอีกนะฮะ ปลูกไว้แบบเป็นไม้ประดับที่บ้านได้แล้วก็ได้กินลูกด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็ได้กินลูกด้วยนะ เลม่อนฟักทอง เนี่ยเหมือนฟักทองเลยผมว่าเขาใกล้จะหล่นแล้วแหละ เนี่ย ผมว่าเขาใกล้จะหล่นละ ใกล้จะได้กินละนะฮะ โอ้ผมฉีดสเปรย์กันยุงมาทุกคนโอ้โหนั่นออกรากแล้วนะฮะในขวด ผมฉีดสเปรย์ยากันยุงมาทำไมมันร้อนแบบเนี้ย เนี่ย กิ่งตอนออกราก ออกรากแล้วตอนใส่แก้วกาแฟ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดู นี่แหละฮะ เขาก็กำลังแต่งกำลังทำอะไรอยู่
เดี๋ยววันนี้เลม่อน อิตาลีเราจะมา
เนี่ยคือโซนบริเวณด้านหน้าแล้วนะครับ เลม่อนอะไรนะ
เลม่อนเมเยอร์ ลิซ่าเมเยอร์จากอิตาลีที่สั่งไว้
อ๋อ
จะมา
แล้วคนดูแบบ เนี่ยเพิ่งสอยลงไปนะ เนี่ยเพิ่งสอยลงโตอีกแล้ว แดดดีฝนดีนะ มันก็เลยโต แดดดีฝนดี นี่ Lucky Bird ก็ออกดอก ชูช่ออีกแล้ว Lucky Bird ต้นนกโชคดีนะครับ ดูไข่เขาดูไข่เขา เนี่ยดูไข่เขานะ มีไข่ด้วยนะ มีไข่ด้วยนะต้น Lucky Bird ต้นนกโชคดี โอ้ย นี่ขนาดฉีดสเปรย์กันยุงมา ยุงยังมารุมเลยทุกคน ทำไมมันร้อนๆแบบนี้เนาะ ผมฉีดต้นคออ่ะ มันร้อนอ่ะ นี่ก็คือ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่อาสามต้นโน้นถึงจะเป็นอาสาม นี่ก็คือเดินอ้อมมาทาง โอ้ทุกคนนี่สุกแล้ว แต่ไม่รอดนะครับ โดน เป็นรูเลยโดนหนอน เอ้ยไม่ใช่โดนหนอน โดน หอย โอ้โหต้องเสียดายสุกสีสวยเลย สุกแล้วนะครับ แล้วต้นนี้ว่าไง เดินไปก็ต้องดูไปด้วยนะขี้แมว แมวไม่ชอบมาขี้แถวเนี้ย อ๋อสุกอ๋อลูกนั้นก็จะสุกละเหลือนั้นลูกนี้ นี่คือ บรรยากาศในสวนข้างหน้าแล้วนะทุกคน นะครับมาชมอะไรเขียวๆนะฮะเดินชมสวน สบายๆตาด้วยกันนะครับทุกคนนะฮะไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรต่างๆให้มันวุ่นวายนะฮะ เรื่องอะไรที่มันเครียดนะปล่อยมันไปก่อนนะ ฮะนี่ได้ลูกนี้กลับไปกิน นะครับ ฝรั่งพุทรานะหอม เหมือนฝรั่งขี้นกเลยครับทุกคน แต่เสียดายมีตัวนี้เจาะนิดนึงแต่ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวไปผ่ากิน โอเคนะฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ นะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อดู คลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ